สวัสดีครับ ผมเสกสรร video creator จาก Smile Pro Video ครับ ต่อให้เรามี content ที่ดีเยี่ยม ตัดต่อได้สุดยอด
Wow!
แต่ถ้าคนดูหาวิดีโอของเราไม่เจอ ความหวังที่จะหารายได้กับ YouTube ก็คงหมดไป
Uh.
วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ YouTube SEO ทำได้ด้วยตัวเองสำหรับมือใหม่ครับ โดยหลักที่เรียกว่า Keyword is everywhere Keyword is everywhere คือ มี keyword อยู่ในทุกๆส่วนของ on page ส่วนแรกคือชื่อไฟล์ครับ เช่น สมมุติว่าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับของใช้เด็กนะครับ โดยโฟกัสไปที่ keyword คำว่าของใช้เด็กอ่อน ไฟล์วิดีโอที่เราจะอัพขึ้น YouTube เราควรจะตั้งชื่อเป็นของใช้เด็กอ่อน ขีดสำหรับ ขีดคุณแม่ ขีดมือใหม่ ส่วนที่สอง ถอดคำพูดในวิดีโอ เราจะถอดคำพูดในวิดีโอที่มี keyword รวมอยู่ ใส่ลงไปเป็น subtitle และ description เพื่อให้ Google เข้ามาเก็บ index ข้อความที่เราได้พิมพ์ลงไป ซึ่งจะส่งผลให้วิดีโอมีโอกาสที่จะติดอันดับที่ดีขึ้น เราอาจจะพิมพ์ subtitle ลงไปตรงๆ หรือใช้โปรแกรมทำ subtitle ขึ้นมา แล้ว Import เข้าไปใน YouTube ส่วนที่ สาม On-page video ในที่นี้คือ title และ tag ที่จะต้องมี keyword อยู่ในนั้นอย่างน้อยหนึ่งคำ Last but not least สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้คือ เนื้อหาในวิดีโอจะต้องมีประโยชน์ ทำให้คนดูดูแล้วเกิดการแชร์บอกต่อ ก็จะเป็นการช่วยทางด้าน YouTube SEO อีกทางหนึ่งครับ